เพิ่นก็ได้ดรอปเรียนแบบ เราไม่ได้เกิดมาด้วยเงินด้วยทอง พอเราหาเงินได้สักพัก ได้สักก้อนหนึ่ง ให้ได้พอเรียน เฮาก็ไปเรียนพี่น้องครับ คือชีวิตของคนน่ะ มันบ่ได้มาหรูหราเหมือนกับคนอื่นๆ บางคน แต่ว่าบางคนก็หาเงินด้วยลำแข้งของนี่น้องจา หาเงินด้วยลำแข้งตัวเอง
ลาวว่า
เป็น บ่ได้ใช้เงินของพ่อแม่ บ่ได้เงินของไผเลย ใช้เงินน้องจาเองผู้เดียว โดยที่เขาทำงานนี่แหละ ที่พี่น้องว่าปัญญาอ่อน หัวเราะแบบสะเดิดดงแบบฮ้องกรี๊ดกร๊าด นี่แหละ เพราะเป็นคอนเทนต์ของเขา เขาทำงาน บ่มีไผว่า ถ้าให้พ่อให้แม่ เขาเจ้าบ่ทันมีพี่น้องครับ ผมภูมิใจกับตัวหลานที่หาเงินเองเรียนเอง
แต่ว่าน้องจาก็ต้องขอขอบคุณลุงหนุ่ยกับป้าเบียร์นำที่พาน้องจาเฮ็ด
สวัสดีครับ มาพี่น้องครับ มื้อนี้ได้พี่น้อง ไส้กรอกพี่น้องครับ โอ้ ดู ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง ไส้กรอกวุ้นเส้น
น่าอีทจังเลยอ่ะ
ของหญิงเป็ดแซ่บเวอร์พี่น้องครับ เอาพี่น้องไปแซ่บร่วมกันครับผม เอาเลยลูก จับเลย นี่ กัดเลย เอา
เอา
คือว่าตัดล่ะ
อ๋อ เอาออกบ่เบิด โอ้ ลุงอย่าหาหยังจ๋าหลาย
มันขี้คร้านบ่เนาะ
บ่แม่น น้องจ๋าตัดออกแล้วมันก็เหลือ น้องจ๋าก็บ่ได้เห็น
ก็ได้ขี้คร้านกันล่ะ คือเราขี้คร้าน
เอาตัดออกมันยาวเด้
เอานี่ เอาพี่น้อง
ลุงจับถือ
มาพี่น้องมาแซ่บๆ นำกันครับ เอานี่โรยกันนะ
โอ้โห สาดพริก
มาพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อครับ มาเด้อ
เสียงกิน
ผักแป้น
ผักแป้นติ เดหลุดละ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย เบิ่ง วุ้นเส้น ไส้กรอกวุ้นเส้นจ้ะ จุ่มลงไป โอ้ย น่าอีทสุด
จี๊ดจ๊าดดี
อื้อหือ
นี่พี่น้องครับ หนึ่งแพ็คมี 50 ลูกนะครับ
ได้เยอะมาก
แพ็คละ 150 บาทพี่น้อง ผู้ใดสนใจทักเข้ามาได้ครับ
คุ้มสุด
ๆ บ่นี่แถมน้ำจิ้มด้วยนี่ แถมน้ำจิ้มหนึ่งขวดไหนเลย แซ่บ
ฟงพร้อม นี่จ้ะ มันจะเป็นสี ลุงหนุ่ยฉีกไว้ เป็นเมี่ยงเลยค่ะ ตกแต่งน้อง กินได้ละ
เดี๋ยวจักหน่อยนี่พี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยนี่พี่น้องสิถามหาน้องจาเด้อบัดนี้ เพิ่นสิไปเรียนล่ะ <laughs> สิไปเรียนล่ะพี่น้อง
ไปเป็นสาวมหาลัย
แม่น นี่แหละคือเหตุผลที่ว่า ลุงเป็นหยังเคย เพิ่นคือได้ดรอปเรียนแบบ เราไม่ได้เกิดมาด้วยเงินด้วยทอง พอเราหาเงินได้สักพัก ได้สักก้อนหนึ่ง ให้ได้พอเรียน เฮาก็ไปเรียนพี่น้องครับ คือชีวิตของคนน่ะ มันบ่ได้มาหรูหราเหมือนกับคนอื่นๆ บางคน แต่ว่าบางคนก็หาเงินด้วยลำแข้งของนี่น้องจา หาเงินด้วยลำแข้งตัวเอง
เราว่า
เป็น บ่ได้ใช้เงินของพ่อแม่ บ่ได้เงินของไผเลย ใช้เงินน้องจาเองผู้เดียว โดยที่เขาทำงานนี่แหละ ที่พี่น้องว่าปัญญาอ่อน หัวเราะแบบสะเดิดดงแบบฮ้องกรี๊ดกร๊าดนี่แหละ เพราะเป็นคอนเทนต์ของเขา เขาทำงาน บ่มีไผว่า ถ้าให้พ่อให้แม่ เขาเจ้าบ่ทันมีพี่น้องครับ ผมภูมิใจกับตัวหลานที่หาเงินเองเรียนเอง
แต่ว่าน้องจาก็ต้องขอขอบคุณลุงหนุ่ยกับตาเบียร์นำที่พาน้องจาเฮ็ด นี่
นี่แหละเขาเรียกว่าเรียนเอง หาเงินเรียนเองพี่น้อง ลูกหลานเฮาสนับสนุนโลดพี่น้อง ใครจะไปรู้ วันหนึ่งเขาอาจจะช่วยสังคมได้ดีก็ได้นะพี่น้องครับ คนเฮา ในคู่มื้อนี้สังคมต้องการความช่วยเหลือ บ่ว่าสิด้านต่างๆ แล้วแต่ผู้สะดวกหรอกเนาะน้องจา เด็กน้อยคนหนึ่งทำงานสุจริต หาเงินเรียนเองได้ ผู้เป็นป้าเป็นลุงเป็นพ่อเป็นแม่ก็ภูมิใจพี่น้อง นี่แหละเรียกว่าเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะทำได้ นี่แหละคือราคาของคน จำไว้เลย อย่าสร้างความเดือดร้อนให้สังคมแค่นั้นแหละ สิถามหาน้องจาได้บัด น้องจาไปไหน น้องจาไปไหนวะเนี่ย น้องจาไปเรียนครับ สิว่าล่ะ
ค่าใช้จ่ายไปเรียนอะก็เยอะ
ค่าครองชีพพร้อม
ใช่ ค่าครองชีพ ค่ากิน ค่าอยู่ ค่าหอ
บัดนี้ก็น้องจาก็เฮ็ดคลิป ไปอยู่เที่ยวก็เฮ็ดคลิป กลับมาบ้านลุงป้าก็จั่งมาถ่ายคลิปลุงกับป้านี่นะพี่น้องครับ
น้องจาก็สิได้แล่นลงมาดูๆ น้องจากคิดฮอดลุงกับป้า
<laughs>
คิดฮอดยายแหล่เนาะ สาวแหล่
พี่น้องก็ช่วยกันสนับสนุนน้องจาพี่น้อง ให้เขาได้พุ้นละ ได้ลงได้เรียนจบพุ้นละเนาะ น้องจาเนาะ
ค่ะ
สนับสนุนลุงป้านำนะครับเด้อ ลุงป้าก็สิกินนำกันสองคนสองเฒ่าวันเนี้ย
มิถุนาก็ไปแล้ว ไปส่ง ไปส่ง
เดือนหน้าพี่น้อง
แล้ว
คิดว่าน่ะ
ไปอยู่ผู้เดียวได้บัดนี้
ผู้เดียวก็บอกตลอดว่าให้ดูแลตัวเองให้มันคุ้มให้ดีแหละ ใช้ชีวิตให้มีคุณค่า บอกเพิ่นให้ระมัดระวัง ให้มีสติตลอดเวลาใช้ชีวิต
เฮ้ย น่ารักอ่ะ เอ้า เหี่ยเบิด
อ้าว
จุ่มจนเหี่ย คือว่าองค์ลงอ่ะลุง
บ่เป็นหยังหรอก
ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ อร่อยมากค่ะ
ขายของไงนี่ดีกว่า
หนูเบียร์แฟมิลี่นะคะ ไปเลยจ้ะ แบบนี้แบบนี้เลยค่ะ อร่อยมาก
ทำนี่
แบบนี้แบบนี้ ทำไมคะ
พี่น้องขา เนี่ย พี่น้องเบิ่ง
น้องลุงจะฟ้าวขาย อันนี้นะคะ กินแล้วมันจะแบบว่ารู้สึกแบบเข้าสู่ซิกเนเจอร์เลยเยอะคัสตอมค่ะ ของไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ จะมีหมูอยู่ในนี้อยู่นะคะ สรุปวุ้นเส้นหรือหมู
บ่ได้ดีๆ เบิ่ง พี่น้องค่ะ เบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ไส้กรอกวุ้นเส้นพี่น้อง ดู พี่น้องเบิ่ง ตรงวุ้นเส้นมีหมูมีข้าวนะครับ พรีเซนต์เสร็จปุ๊บ ก็กิน
โอ้โห
ลิ้มรสชาติ ลิ้มรสชาติปุ๊บ ก็เสนอให้เขา เออ นู่นนี่นั่น ก็สิไปเรียนมหาลัย
สอนการขายของเหรอมึง
สอนตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ บ่จำบ่ได้คือเก่า
โปรเฟชชั่นอล
เพื่อสิได้ไปติดตะกร้าแจ่วบอง
เวลา อยู่หอจากกสิกินแต่แจ่วบอง
เดี๋ยวสิเฮ็ดไฟขายให้เนาะ สิเฮ็ดไฟคงไฟขายเป็นไฟขายให้เนาะ ก็สิบ่คือจักเทื่อเว้ย
นี่จ้ะ
แซ่บอยู่
หาเงินเรียนเองเก่งแล้ว drop ปีหนึ่ง แต่สิ่งที่ได้กลับมาก็คุ้มค่า
สิ่งที่เกิดขึ้นมันจะมีสิ่งที่ดีเสมอต้องจำว่าสิ
เรียน อืม
แต่ลุงกับป้าภูมิใจ
ไม่สายหรอกปีเดียว
บ่สาย
ปีหนึ่งเด็ก
อืม
บางคนเฒ่าจนหัวงอก ไปเรียนก็มี
อืม
ไม่หายหรอกคำว่าการศึกษา
drop ปีหนึ่ง
ถ้าอีกปีหนึ่งเด็กอ่ะบะ
โอ้ย
โอ้เศร้าๆๆมันโดนโพดไปหาเรียนพุ่น กูขานเบิ่งกูขานแง่งไปหาเรียนพุ่นมึง ครับ
บ่แม่นเรียนปีละคณะคือลุงหนุ่ยเด้อ
เดี๋ยวปากหลายคน
แม่นย้ายปีละซิวปีละคณะคือลุงหนุ่ยเด้อ แบบนี้บ่ต้องเรียนออกมาเลี้ยงพุ่นอีทองอีสวยกับอีทองดีนะ
คนมันก็บ่คือกันหรอก แล้วก็
มันแน่
สายฟ้าได้อยู่บ่สายฟ้าขอเรียนแค่ป.6 เด้ จบป.6 ก็พอแล้ว
อยากเป็นอะไรลูกอนาคต พนักงานเสิร์ฟอะไรใช่ปะ
แบบว่าน้องน้องแบบนึกถึงแต่พ่อกับแม่น่ะแหม
ครับเก่งมาก
เนาะก็สิแบบ
เห็นป้ากับลุงขายของไง
นาง
ก็เลยอยากแบบ
อยากหาเงินซอย
ซอย
อยากหาเงินซอยอยากมาเสิร์ฟซอยอย่างเงี้ย อยากเป็นพนักงานเสิร์ฟครับว่าซั่น
พ่อก็ว่าเป็นเลยลูก นั่นถึงเงินเป็นเลยลูกอะไรก็ยา
สนับสนุน
ขอให้เป็นคนดีพอ
อยากเป็นพนักงานเสิร์ฟเหมือนป้าป้าว่าซั่น ไอดอลเด้ ไอดอลเด้อ โอ้ยเนาะ ไม่เขายังแบบว่าเขาคิดถึงแต่คนอื่นนะเขายังไม่ได้แบบคิดเขาเป็นคนไม่คิดถึงตัวเอง
เขาเคยไปร้านอาหารก็ไปเห็นเขาได้ทิปได้หยังกันเคยเห็นพ่อแม่ อันเนี้ย นิดหน่อยที่เขาเบิ่งให้กันดูแลกัน
เห็นไม่เขาเห็นพ่อแม่เปิดร้านอาหารแล้วไม่มีใครช่วยเสิร์ฟ
อืม อืม
แบบทำเองอะนะเฮ็ดเองนะจ้ะพี่น้องเฮ็ดกัน เฮ็ดเองจังซี้แต่ก็น้องจาอยู่นำน้องจาก็ซอยเสิร์ฟจังซี้นะจ้ะ ก็เลยอยากซอยแบบยามลูกค้าหลายพี่จาก็บ่ทันจังซี้นะ
อืม
ลูกค้าหลายเสิร์ฟกันก็บ่ทันบางเทื่อเพิ่นก็ได้เสิร์ฟซอยจังซี้ ก็เลย อยากความคิดเขาน่ะคือเขาอยากอยู่กับพ่อกับแม่ไม่อยากไปไหน เขาก็เลยอยากเสิร์ฟอาหารกับพ่อกับแม่
อ่า นี่ล่ะ พาเขาไปเห็นความยากลำบากแต่น้อย เรื่องนี้มันสิคิดพี่น้อง
ก็เป็นเด็กเสิร์ฟเลย
เรื่องกัน
สายฟ้า
ถ้าลำบากเลย
ถ้าเกิดว่าเรียนนะ มันต้องค่าใช้จ่ายเยอะ เห็นพ่อกับแม่อันนี้นะ เดี๋ยวก็จ่ายค่าเทอม เดี๋ยวก็จ่ายค่าเทอม ถ้าเรียนจบ ป.6 พ่อกับแม่ก็จะไม่ได้จ่ายตังค์นะ
ผมสอนลูกสอนหลานตลอดว่า เราต้นทุนชีวิตเราไม่ได้มีสูงมีหลายส่ำเขาเจ้า เพราะฉะนั้นอยากเฮ็ดหยัง อยากได้หยัง ให้สร้างเอา เฮ็ดเอา เอาพี่น้องครับ จะเลยมาช่วงสุดท้ายแล้วล่ะ กินเบิดแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องผู้ใดสนใจก็ฝากได้เลยพี่น้องครับ หนึ่งแพ็ค 150 บาท มี 50 ลูก แถมน้ำจิ้มหนึ่งขวดพี่น้อง สนใจทักเข้ามาในแชทได้เลยครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ